สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่จะแม่น่าจะเฮ็ดไข่พะโล้หมูสามชั้นนะคะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงใส่กระเทียมกับรากผักชีที่ตำไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะน้ำมันก็จะบ่ใส่หลายนะคะใส่นิดเดียว กระเทียม รากผักชีพริกไทยดำป่นนะคะนิดนึงนะคะผัดให้หอมไม่ต้องหลายนะคะพริกไทยใส่เอาแค่พอหอมนะคะ เนี่ยค่ะใส่นิดเดียว ผัดให้หอมเหลืองนะคะ เอาให้หอมเหลืองเลยนะจ๊ะผัดไปผัดไปเรื่อยๆนะคะอย่าอย่าอย่าปล่อยกระทะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะจ๊ะถ้าไหม้แล้วจะไม่อร่อย ค่ะพอเหลืองแล้วนะคะพอเริ่มเหลืองเขาจะใส่หมูสามชั้นลงไปผัดก่อนนะคะ หมูสามชั้นพี่น้องมักตอนหน่อยตอนไงก็เลือกเอานะคะ ท่านเอาตามอำเภอใจนะคะแล้วแต่ความชอบ นะคะ เราจะใส่หมูสามชั้นไปผัดก่อน พี่น้องสิถามว่าทำไมต้องใส่หมูสามชั้นไปผัดในเมื่อเราจะทำเป็นไข่พะโล้มันนะคะ การที่เขาเอาหมูสามชั้นมาผัดเนี่ยจะเฮ็ดให้หมูมันรัดตัวนะคะ และเวลาเราทำเป็นหมูสามชั้นเอ่อทำเป็นผัดไข่พะโล้เนี่ยต้มใส่กับพะโล้เนี่ยหมูเฮาสิบ่เละเละหมูเฮาสิรัดตัวแล้วหมูเฮาสิเป็นกึบกึบน่ากินกลัวนะคะ ลองทำวิธีนี้ลองดูแล้วพี่น้องก็ลองเปรียบเทียบวิธีเก่าของพี่น้องว่าแบบเก่าหรือแบบแม่น้อยเสนอ ดีที่สุดพี่น้องก็เลือกเอาในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องนะคะ นะคะ ผัดไป ผัดให้หมูรัดตัวเต็มที่นะคะ ส่วนนี้เขาก็จะใส่น้ำตาลค่ะ เนี่ยนะคะเขาจะได้สีและความหอมช่วงที่เขาใส่น้ำตาลเข้าไปเนี่ยเขาต้องคนบ่ให้หยุดมือนะคะอย่าหยุดมือนะคะ เพราะเราจะเอาความหอม ของนี้ลงมาด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำตาลก็จะเริ่มออกสีใหม่ๆนะคะ เราก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ ก็ต้องใส่หลายนะคะผงพะโล้ใส่หลายมันก็บ่ได้ใส่หลายมันก็บ่แม่นว่าสิแซ่บนะคะใส่หลายมันก็ กลิ่นมันแรงไปก็ไม่อร่อยนะจ๊ะจากนั้นพอเราใส่ผงพะโล้เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เติมน้ำเลยนะคะแม่น้อยก็จะใส่น้ำล้างครกนะคะหยอดลงไป นี่ค่ะ เพราะว่าแม่น้อยใส่ครกตำ เครื่องพอดีนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ความหอมแล้วก็สีจากน้ำตาลน้ำนะคะเห็นไหมคะเราเริ่มได้สีจากน้ำตาลแล้วเราก็ปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ใส่ผงนัวนะคะรสดีเออผงนัวหรือว่าผงชูรสบอกผิดผงชูรสนะคะ ซอสปรุงรสนะจ๊ะ นี่นะคะ เพิ่มความอร่อยนิดนึงด้วยรสดีนะคะ พอค่ะ สำหรับความหวานเดี๋ยวเรารอให้มันทุกอย่างเข้าทีก่อนแล้วเราชิมเบิ่งเทื่อนึงนะคะ ไม่พอเราค่อยใส่ใหม่นะคะ เราก็จะใส่ไข่เราลงไปไข่ที่ต้มไว้แล้วนะคะ ค่ะ เพิ่มสีสันอีกนิดนึงด้วยซีอิ๊วดำนะจ๊ะ ในขั้นตอนนี้พี่น้องมักดำแห้งดำหน่อยหรือว่าเอาแค่สีออกน้ำตาลทองพี่น้องพี่น้องกระตาสีเอาเองนะคะ ไข่พะโล้ถ้าจะให้แซ่บควรจะเป็นรสไหน ควรจะออกหวานเข้มนะคะออกหวานน้ำหนานะคะถึงจะแซ่บนะคะเนี่ยค่ะน้ำมันก็จะได้ประมาณนี้พอดีแล้วเขาก็จะต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปในเนื้อไข่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็บ่มีหยังค่ะรีไฟลงมานะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อืม พอแล้วค่ะรสชาติของแม่น้อยซิมแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมอะไร อืม เหลือแค่รอให้ทุกอย่าง น้ำมันซึมเข้าไปนะคะทุกอย่างสุกเด้งแล้วก็ พะโล้เขาสีงามนะคะพะโล้เนี่ยถ้าต้มไว้นานๆแซ่บค่ะพะโล้นี่ยิ่งต้มยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บนะคะแม่น้อยมักนะคะ ต้มไว้หลายๆมือแห้งอุ่นอุ่นซุมือซุมือนี่แห้งแซ่บนะคะเพราะว่าหยัง เพราะว่าไข่ขาวมันสิเริ่มแข็งยิ่งอุ่นดูๆมันก็จะแข็งแบบนี้แห้งแซ่บนะคะนี่คือหนึ่งเทคนิคที่แม่น้อยจะให้นะคะ ต้มไว้เลยค่ะพี่น้องมักเอ่อมักไข่พะโล้สิแห้งต้มไว้โดนๆต้มแล้วก็ไว้ใส่หม้อไว้มันในมืออื่นก็มากก็อุ่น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 ไข่เนี่ยไข่ขาวสิแซ่บมากมันสิแข็งดึกๆโอ้อร่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะรอให้มันทุกอย่างเข้าเนื้อเข้าที่ก่อนแล้วจะให้ดูนะคะ พอเขาเคี่ยวไปได้สักพักเห็นไหมคะ น้ำมันก็เริ่มงวดลงไข่แล้วก็เป็นสีที่น่ากินแล้วเห็นไหมคะหน้าตาน่ากินไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวแม่น้อยจะ กลับกล้องให้ดูเพราะว่าแม่น้อยแม่น้อยเฮ็ดเมนูนี้แม่น้อยบ่ได้กินนะคะเพราะว่าแม่น้อยจะเฮ็ดเป็นข้าวห่อนะคะ ไปไปโรงเรียนมื้ออื่นเนาะค่ะเห็นบ่คะหน้าตาน่ากินบ่คะ ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆก็จะน่ากินเห็นบ่คะเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆเมนูประจำบ้านของเฮานะคะย้ำอีกทีนึงนะคะพี่น้องเฮ็ดไว้ได้หลายก็ได้สำหรับคนที่อยู่กันโดหลายคนหรือว่าอ่าง่ายค่ะเฮ็ดแล้วก็แห้งอุ่นแห้งแซ่บบอกไว้เลยค่ะแห้งอุ่นยิ่งแซ่บนะคะเพราะว่าไข่อ่าไข่ขาวเฮามันสิแข็งมันสิน่ากินนะคะสำหรับคนที่มากินไข่ขาวแข็งๆก็อุ่นไปเรื่อยๆแห้งแซ่บนะคะ ลองทำดูนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆนี่ค่ะให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะสำหรับหน้าตาของไข่พะโล้เฮานะคะน่ากินบ่คะมีบอกไว้ก่อนว่าหมูสามชั้นของประเทศสวีเดนนี่เวลาเราไปซื้อมันจะเจอหมูสามชั้นแบบใส่เกลือกับแบบแบบบ่ใส่เกลือนะคะถ้าเจอแบบใส่เกลือเอามาต้มจะได้กรอบสีแดงนะคะแต่ว่าสุกแล้วนะคะแต่มันจะออกสีนี้นะคะเห็นบ่คะน่ากินบ่คะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ